รถยนต์ เอส ยู วี ราคาน่าใช้เลยค่ะคุณพี่ขาคันนี้ยังว่างอยู่นะคะคุณพี่กับคันนี้เลย Honda HR-V หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาดีๆนะคะคุณพี่ขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ตกผ่อนเดือนละ เก้าพันสามร้อย คุณพี่ โอ้โห และรถเนี่ยสภาพสวยมากใครที่แบบว่าเป็นสาย เอส ยู วี เป็นสาย H อยู่นะคุณพี่ไม่ควรพลาดเลย รายละเอียดตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์นะคะ คุณพี่จ๋า วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นี่เองเนี่ยค่ะคุณพี่จ๋า วันนี้กางเต็นท์จะมานำเสนอรถยนต์ เอส ยู วี นะคะ สาย H ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากๆนะคุณพี่เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะคุณพี่จ๋า ตัวนี้นะคะเป็น Honda HR-V นะ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ตัวรองท็อป ปี สองพันสิบเก้า ค่ะคุณพี่ขาสภาพรถยังสวยเลยนะคะคุณพี่และราคาดีด้วยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คุณพี่ถ้าจะฟรีดาวน์จะตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพันสามร้อย แต่ถ้าพี่ใช้งบดาวน์สักนิดนึงก็จะผ่อนถูกไปอีกนะคะคุณพี่ราคาป้ายแดงเนี่ยถ้าตอนนะตอนนั้นนะประมาณ แปดแสน กว่าได้นะคุณพี่ตัวท็อปสุดขายอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบล้านนะคุณพี่นะมาเดี๋ยวหนูจะพาไปชมรอบๆคันเลยว่าตัวรถจะสวยขนาดไหนนะคะนี่แต่ในส่วนตัวคือชอบสีดำนะมันดุดันมันดูดีไซน์สปอร์ตมาก ไฟด้านหน้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นแบบ Full แอล อี ดี กระจังด้านหน้านะเป็นแบบโครเมียม รอยหินดีดรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะคะพี่ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อม ตัวนี้ได้ป้ายทะเบียนเป็นป้ายกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ ตัวรถรอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยนะคะ เส้นสายตัวรถนะเงางามเงาเวฟเลยนะคะคุณพี่ล้อแม็กนะคะ สี two-tone เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวยางนะคะคุณพี่เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เป็นโยโกฮาม่านะคะ ยังไงก็จะให้ทางช่างช่วยเช็คตรวจสอบอคุณภาพของตัวยางนะคุณพี่ถ้ายางมันปีลึกเกินไปก็จะสั่งให้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตัวโช้คด้านในจุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ซุ้มล้อตามกิ๊บล็อกต่างๆ ไม่มีรอยแกะออกนะคะคุณพี่คะรับประกันในส่วนของโครงสร้างมีการตรวจจาก inspector ของเราแล้วนะคะคุณพี่ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดค่ะคุณพี่รับประกันเลยมีใบ cer มีใบ warranty นะคะ ว่าคันนี้ตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะกล้อง LaneWatch มีมาให้กุญแจมีมาให้ครบสองดอกค่ะคุณพี่ที่เปิดประตูตรงนี้เป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะคิ้วกันสาดมีมาให้แล้วทั้งสี่บาน กระจกทุกบานนะคะ part เดิมของ Honda นะคะ เดี๋ยวแผงประตูด้านข้างตัวนี้จะคุมโทนเป็นสีแบบสีเบจตัดกับสีดำนะ ดีไซน์สวยเลย ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ทางฝั่งประตูบานด้านหน้าฝั่งซ้ายค่ะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะที่ scuff plate นะ เอช อาร์ วี ด้านล่างตรงนี้นะคะ สวยๆเลยไม่มีริ้วรอยเหมือนกันนะคะคุณพี่ซีลยางนุ่มๆเด้งๆค่ะคุณพี่คะนี่เม็ดอมเม็ดอาร์คนะ ไม่มีรอยทำสีนะพี่นะ เดิมหมดทั้งคันนะคะคุณพี่หัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายค่ะคุณพี่คะสภาพสวยเลยนะคะคุณพี่ ไม่มีรอยพ่นทำสีนะคะคุณพี่จ๋าลองมาชมรถตัวจริงกันก่อนได้นะคะคุณพี่จ๋าหนูอยู่กรุงเทพนี่เองนะคะคุณพี่แล้วก็กระจกทุกบานนะคะคุณพี่ฝั่งด้านนี้เห็นไหม part เดิม Honda ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะคุณพี่คะติดฟิล์มมาใหม่ด้วยรอบคันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่และดู ประตูด้านล่างไม่มีการทำสีรถสภาพไม่ช้ำเลยเตรียมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายค่ะคมกริบชัดเจนเลยนะคะคุณพี่ไม่มีรอยแกะหรือรอยขยับเลยเบาะที่นั่งด้านหลังของ Honda เนี่ยเวลาปรับพับเนี่ยขึ้นลงไปได้ราบเรียบเลยที่ใส่ของอะไรเนี่ยไม่มีแบบเอนหรือตะแคงเลยนะแล้วเบาะตรงเนี้ยได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะหนังสีดำสภาพสวยแบบนี้ตึงๆฟูๆเลยนะคะคุณพี่จ๋า อุปกรณ์โครงสร้างเดิมสติกเกอร์โครงสร้างตัวนี้ไม่มีรอยพ่นสีทับนะคุณพี่จ๋า แล้วก็ชอบการดีไซน์นะมันจะดูแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กนะแล้วก็สปอร์ตมากสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกตรงที่สามมีมาให้ไฟด้านท้ายตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี เซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้อีกสี่จุดด้วยกันเสารับสัญญาณชีพฉลาม shark fin นะคันนี้ไม่ต้องห่วงไม่มีสลูปค่ะคุณพี่ค่ะตัว อี แอล เนี่ยเป็นตัวที่นิยมน่าใช้มากเลยกล้องถอยมีมาให้แล้วนะคะฟังก์ชันของ เอช อาร์ วี มีมาให้เยอะอยู่แล้วเครื่องยนต์ค่อนข้างแรงถ้าเป็นปีใหม่ตอนนี้มันจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า แล้วใช่ปะตอนนี้คือสเปคนี้ยังเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ออกตัวพุ่งแรงแน่นอนนะคะโครงสร้างในส่วนของด้านท้ายนะคะพี่เม็ดอาร์คยังเห็นได้ชัดเลยนะคะเป็นรูกลมๆแบบนี้นะคะ ฝาท้ายไม่มีการเปลี่ยนนะคะหัวน็อตไม่มีรอยแกะนะคะคุณพี่และเลขไมล์คันนี้วิ่งใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะคะคุณจ๋านี่เห็นไหมคะ ทุกอย่างโครงสร้างเดิมหมดนะคะ ถาดท้ายมีมาให้ตัวนี้ยังเป็นในส่วนของพวกยางอะไหล่ยังมีให้อยู่นะพี่นะแต่คือหนูอะรีวิวแล้วเปิดมือเดียวหนูเปิดไม่ถนัดนะคะพี่เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ละกันนะคะตัวรถทางฝั่งด้านขวาค่ะคุณพี่เห็นไหมรอยบุบลักกี้ไม่มีสภาพสวยเลยนะสีดำเนี่ยมันจะแบบว่าถ้าสมมติพี่จะไปแต่งหรือใส่อะไรเพิ่มหรือชุดแต่งสเกิร์ตนะมันจะดูเต็มมากเลยนะคันนี้ กระจกนะคะประตูบานด้านหลังฝั่งขวาก็จะเป็น part เดิมของ Honda นะคะคุณพี่สังเกตง่ายๆถ้าตัวที่กระจกไม่มีการเปลี่ยนมันก็จะเป็นโลโก้เดิมแบบนี้แต่ถ้ามีการเปลี่ยนเขาจะใช้เป็นแบบของเทียบนะของแท้หายากต้องเอาจากโรงงานการผลิตเท่านั้นนะหัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูบานด้านหลังฝั่งขวาค่ะ นี่โครมกิฟเลยนะคะคุณพี่ที่นั่งด้านในหลังโครงหลังคาใหม่สะอาดสะอาดแล้วคือมันกว้างมากเลยนะคุณพี่ความสูงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนั่งด้านหลังขาไม่ติดเลยเดินทางไปต่างจังหวัดนะไม่เมื่อยเลยค่ะคุณพี่ใครที่เคยใช้สเปคเนี้ยเข้ามารีวิวใต้โพสต์นี้ได้เลยนะ นี่แล้วก็ดูตรงนี้เห็นไหมคะประตูด้านข้างนะคะสีเงางามเรียบเนียนไม่มีการทำสีนะพี่นะ นี่กระจก part เดิมนะคะหัวน็อตทางฝั่งประตูคนขับค่ะยังสภาพสวยอยู่เลยนะคะคุณพี่ scuff plate ของ Honda มีมาให้ครบถ้วนนะคะซีลยางไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะเม็ดอาร์ค ตามโครงสร้างต่างๆของตัวรถนะคะคุณพี่ไม่มีรอยเคาะหรือรอยพ่นสีนะคะ เบาะนะคะทางฝั่งคนขับของ เอช อาร์ วี คันนี้จะปรับพับไฟฟ้าแค่ด้านคนขับเท่านั้นนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Econ Econ Mode นะคะช่วยในการประหยัดน้ำมันป้องกันการลื่นไถลมีมาให้ฝาถังน้ำมันเปิดจากด้านข้างล่างนี้นะฝากระโปรงด้านหน้าเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะได้เป็น multifunction แล้วก็มีตัวกล้อง LaneWatch ให้ด้วยนะคะคุณพี่ ไฟด้านหน้าตั้งเป็นเปิดปิดแบบ auto ได้เลย อย่างนี้นะคะแล้วก็มี Paddle Shift ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ Cruise Control มีมาให้แล้วนะคะมาพร้อมกับตัวหน้าจอ touch screen ตัวแอร์ตัวนี้ได้เป็นแบบ touch screen นะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบเรียบๆเหมือนหน้าจอเลยนะคะสภาพสวยเลย หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนค่ะคุณพี่ นี่โหมดการขับขี่มีโหมดสปอร์ตขับเร่งแซงได้มันมากนะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้นะคะ คอนโซลด้านหน้าสวยๆคู่มือการใช้งานตัวรถก็มีติดกับตัวรถมาให้แล้วนะคะคุณพี่ค่ะมาพร้อมกับนี่เห็นไหม อันนี้ขายตามป้ายสคบเลยคุณพี่คะรถมือเดียวนะคะ รถมือเดียวจริงๆ กระจกมองด้านหลังตัดแสงแบบออโต้ให้ได้ด้วยนะคะคุณพี่กระจกบานด้านหน้าตรงนี้ก็มีไฟให้ด้วย ภายในไฟเปิดปิดปกติเลย นะคะ เช็คให้หมดค่ะคุณพี่ ลองมาดูมาชมกันก่อน หรือว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยากจะออกรถสามารถให้ไฟแนนซ์หนูวิ่งไปเก็บเอกสารได้ เดี๋ยวหนูจะถ่ายหรือวิดีโอคอลนะคะตัวรถให้ดูนะคะคุณพี่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังออกรถกับเพชรยนต์พี่เชื่อถือเชื่อมั่นได้เลยค่ะคุณพี่คะในส่วนนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมตัวเครื่องยนต์กันบ้างว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยจะใหม่เหมือนรอบคันไหมนะคะลองไปดูกันเลย เข้ามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะพี่สภาพสวยเลยนะคะ เลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่พี่ได้รับนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเลขเครื่องนะคะคุณพี่จ๋าสภาพตัวนี้ค่ะคุณพี่ขาตัวเครื่องรับประกันไม่มีการเปลี่ยนหรือดัดแปลงนะคะ มีทางพี่ทีมงานช่างมาตรวจสอบคุณภาพมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในรอบ ห้าพัน โลให้แบตเตอรี่เช็คค่าแบตให้ยกลูกใหม่ให้ไปเลยนะคะคุณพี่ในส่วนของของเหลวต่างๆนะเต็นจะตรวจเช็คให้แต่ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนถ่ายนะคะ reset จากศูนย์นะและตามข้อต่อสายไฟต่างๆ ไม่มีริ้วรอยของหนูกัดเลยนะคะ สภาพตัวเครื่องรับประกันได้เลยไม่ใช่รถจมน้ำนะพี่ เพราะว่ารอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีเลยนะคะพี่สักทุกจุดทุกมุมนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าของพี่หัวน็อตทางฝั่งด้านซ้ายไม่มีรอยแกะหรือรอยขยับเลยนะ อุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดนะ ไฟแท้ไฟเดิมจะเป็นโค้ดไทยคุยโตะนะคะไม่ได้ใส่ของเทียบนะคะคุณพี่ ตามกิ๊กบล็อกต่างๆ คานด้านหน้าไม่มีโดนฝาหม้อน้ำอันเดิมเลยนะคะคุณพี่จ๋าแผ่นเพจอะไรเนี่ยมีอยู่นะ ถ้าเป็นของ Honda เนี่ยส่วนมากจะอยู่ข้างประตูนะคะ นี่รถสวยมาก หัวน็อตทั้งฝั่งฝากระโปรงด้านขวาค่ะคุณพี่โครมกิฟชัดเจนเลยนะ อุปกรณ์โครงสร้างเดิมเนี่ยสายไฟน้อยๆเนี่ยไม่แบบไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ แล้วก็ดูนะ ป้ายมอกมาตรฐานจากโรงงานยังอยู่แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยคุณพี่รถสวยจริงคันนี้น่าใช้มากๆเลย ถ้าเป็นรถคันแรกถือว่าแบบซื้อให้ลูกขับอย่างเงี้ยหนูว่าโอนะอ่ะคันนี้ขอย้ำสเปคกันอีกทีนะคะ เป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาสุดคุ้ม ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคาดีเลยคุณพี่คะ ถ้าสนใจอยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมติดต่อหาหนูได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า โทรก็ได้ แอดไลน์มาก็ได้ค่ะ ตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ สำหรับคลิปนี้คุณพี่เริ่มกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะนำเสนอรถเข้าใหม่สวยๆแบบไหนนะคะรอชมกันได้เลย วันนี้กังเต็นก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ